สรุปนะคะร้านเนี้ย the best นี่แซนด์วิชทูน่าน่ากินมากเขาเกิดเหตุการณ์แบบไฟไหม้ขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุจริงๆถ้ามีโอกาสเข้าไปได้ก็คืออยากเข้าไปนะคะทุกคนแต่นะคือสองคนที่แบบมีตรงหอ Eiffel มาแน่ๆจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเจอเขาเจอช็อกหลายอย่างมากนะคะทุกคนแต่ดีมากวันนี้แบบแดดดีสุดๆเลยบรรยากาศดีมากทุกคน เอาเดฟเวอร์มาใส่แบบ don't care ค่ะทุกคนวันนี้1 2 3 4ใช่ป่ะวันที่4ใช่ป่ะเรามาวันที่12อ่ะวันนี้วันที่15นะคะวันนี้นะคะเริ่มต้นด้วยร้านเดิมร้านนี้นะคะที่เรามากินเมื่อวันก่อนร้านเนี้ย ที่ได้รางวัลเยอะๆแล้วก็ที่เพื่อนบอกว่ามีอายุมากกว่า100 ปี คือเราอะไปกินแบบร้าน Croissant มาหลายร้านแล้วไม่ว่าจะร้านดังเชฟคนนั้นดังนู่นนี่นั่นสรุปนะคะร้านเนี้ย the best แบบ the best Croissant แต่ว่าปุ้ยไม่รู้ว่าตอนนั้นนะปุ้ยกินตอนที่แบบ Croissant เขาเพิ่งออกจากเตาอ่ะมันอร่อยมากเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาถึงที่เนี้ยไปลองแถวบ้านมันก็อร่อยนะอันนั้นร้านนั้นก็ได้รางวัลนะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องนั่งรถไฟมาร้านนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะกิน Croissant หรืออะไรเพิ่มเติมแต่ร้านเนี้ยอยากลองทาร์ตอะไรอย่างงี้มากซึ่งเนี่ยค่ะทุกคนคนเข้ามาซื้อตลอดเลยนะคะที่เนี่ยแบบร้านขนมมาขายดีมากโอเคไม่เสียเวลาเราไปเลือกกันเลยดีกว่า
เธอบอกว่าอยากลองแอปเปิลอันนี้แอปเปิลใช่ไหมที่รัก
อร่อยไหม
แอปเปิลใช่ไหม ฉันไม่เคยอันนี้ฉันไม่เคยกิน
ดี ดีทุกคนอยากกิน อยากกินมาเลยเฮ้ยเธอน่ากินมากเลย คือที่เนี่ยนอกจากเขามีแบบพวกเบเกอรี่เขาก็มีแซนด์วิชด้วยเนาะ
ใช่
น่ากินมาก เออ
เออ yeah we order already
น่ากินมาก นะคะตอนนั้นเรามาลองอันนี้แล้วก็ Croissant ใช่ปะ
ใช่
เออ แล้วอันนี้ด้วย อร่อยมากได้แล้ว Croissant ของเรา
ทูน่าแซนด์วิช
แซนด์วิชชีแซนด์วิชทูน่าน่ากินมากแล้วก็แบรนด์นี้
เดิม
อันนี้เพื่อนเพื่อนกิน Croissant ไปเยอะละต้องกินแซนด์วิชบ้าง ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่นอนสดัมนะคะก็คือข้างหลังปุ้ยตรงนี้นี่เองนะคะซึ่งสวยมากนะคะทุกคนแต่ว่าปุ้ยไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตรงนี้นะแต่ว่าเพื่อนปุ้ยบอกว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วไม่มั่นใจนะคะเขาเกิดเหตุการณ์แบบไฟไหม้ขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุคือปุ้ยก็ไม่มั่นใจนะเดี๋ยวจะต้องไปติดตามข่าวนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคนคือไฟอ่ะมันลุกแบบ น่ากลัวมากเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพขึ้นให้ดูนะคะซึ่งไฟมันแบบเฮ้ยมันโหมกระหน่ำแบบคิดดูแล้วตึกอ่ะ ตึกใหญ่มากนะ แล้วแบบดูจากในรูปภาพอะไฟมันต้องลุกขนาดไหนอะคิดดู แล้วตอนนี้คือซ่อมแบบไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จนะ คนที่มาเที่ยวอะก็ได้แค่แบบถ่ายแค่เนี้ย ถ่ายข้างนอก ถ่ายข้างๆ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นแบบริมแม่น้ำนะ จริงๆ ถ้ามีโอกาสเข้าไปได้ก็คืออยากเข้าไปนะคะทุกคน คือมันคงต้องสวยมากๆแน่ๆเลยก็ปุ้ยก็เก็บภาพบรรยากาศนี้มาฝากทุกคนนะคะ ค่ะทุกคนปุ้ยก็ไม่รู้ว่านี้มันคืออะไรนะ แต่ถ้าให้เดามันเหมือนแบบเขาอธิบายแบบประวัติมันเปล่า <laughs> ปุ้ยก็ไม่รู้นะ แบบเกี่ยวกับซ่อมอะไรอย่างงี้นะคะ ปุ้ยก็อ่านภาษาเขาไม่เป็นอะ โอเคค่ะทุกคนปุ้ยแปลมาแล้วนะคะ ถามคนแถวนี้เขาบอกว่าตรงเนี้ยก็ประมาณว่าแบบเป็น story นะคะว่าแบบว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วทีเนี้ยเขาก็ explain ประมาณว่าแบบว่านักดับเพลิงอ่ะเขาแบบจัดการยังไงใช้น้ำอะไรตรงเนี้ยเท่าไหร่ปุ้ยก็ไม่มั่นใจตรงไหนนะ อธิบายเนาะในรูปแล้วตรงเนี้ยก็เป็น process นะคะที่แบบเพื่อที่จะ protect off อะไร something นะปุ้ยก็จำไม่ได้นะ ว่าเหมือนแบบเป็นแบบกระบวนการว่า step by step ต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วตรงเนี้ยเขาก็อธิบายว่าเป็นส่วนที่แบบเราจะต้องปรับปรุงก่อสร้างแบบสิ่งที่ต้องระวังอ่ะเห็นไหมเขาก็ plan ว่าจะทำยังไงป้องกันยังไงนะคะ แล้วอันเนี้ยก็เป็นแบบเกี่ยวกับพวกแบบ people นะคะที่ว่าแบบคนนะที่จะมาแบบซ่อมแซมอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะอธิบายนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ คือปุ้ยไม่มั่นใจว่าถูกไหมอะแต่แบบมันประมาณนี้นะคะ ทุกคนโดยรวม ถ้ามีโอกาสมาก็อยากจะมาเห็นกับตานะคะว่าข้างในแล้วก็ถ้าไม่มีไอสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนตรงนี้มันก็จะเป็นสถานีที่เราเห็นหอ Eiffel สวยมาก นี่นะคะทุกคนเรามาถ่าย รูปกันแถวนี้เนาะ แล้วก็เห็นหอ Eiffel ด้วย สวยมากจริงๆ บรรยากาศดีค่ะทุกคนตอนแรกเราอยู่ใต้สะพานนี้เนาะแล้วก็เราก็ถ่ายรูปกันจนมาถึงตรงนี้ วิวสวยมากๆเลยนะคะทุกคน วิวมันแบบ เห็นแม่น้ำใดๆ และนี่เขาก็มีนั่งเรือกันนะคะก็มาถ่ายรูปกัน เราด้วย <laughs> นี่สวยมาก นี่นะคะทุกคนทุกคนเห็นคุณลุงคนนั้นไหมคะ เขาเป็นตากล้องนะ แล้วเขามาถ่ายรูปให้ปุ้ยกับวิวนะคะ ก็ feel แบบ marketing เบาๆ แต่ก็คือเขาถ่ายรูปดีมาก เขาให้นามบัตรเขาเนาะ แล้วเราก็ค่อยอีเมลไปหาเขาอะไรอย่างงี้เรานะคือสองคนที่แบบมีตรงหอ Eiffel มาไหนแน่จำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเฮ้ยจะบอกว่าวันนี้แบบมันโชคดีมากบรรยากาศดีฝนไม่ตกนะคะทุกคนแล้วก็ นี่ข้างหลังเราก็เป็นหอ Eiffel นะคะ สวยมากเลย อันนี้ก็เป็นสะพานที่รถไฟผ่านและนี่จุดถ่ายรูป สวยอะทุกคนมันดูดีมาก Russia in Paris ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ก็เป็นร้านอาหารที่แบบเพื่อนปุ้ยจองไว้นะคะ ซึ่งคนจะบอกว่าปุ้ยไม่รู้ชื่อ <laughs> เดี๋ยวถามเพื่อนนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยมันจะเห็นหอ Eiffel ข้างหลังเลยนะคะ ทุกคนสวยมากๆ ถ้าใครมาก็แนะนำนะคะร้านนี้สวยมาก อย่าลืมจองกันนะคะ นี่ทุกคนสวยมากๆเลย เห็นไหม เออ แล้วก็แบบ เนี่ย ดูวิวมันแบบมันสุดนะ เออ สวยมาก ทุกคน
เดี๋ยวนะฉันว่าไม่ใช่แล้ว
เราจะเล่าแบบ real ๆไหมว่ายังไง
เออเธอเราไปใส่รีวิวในนี้ได้เว้ย
เหรอ
ในเนี่ยเออว่าไปรีวิวในเนี้ย
เอางี้ทุกคนคือปุ้ยอะสั่งเมนูชื่อว่าคาเฟ่ครีมก็คาเฟ่ครีมแหละ คือมันต้องมากาแฟกับวิปปิ้งครีมที่เราแบบไปกินวันแรก แต่เนี้ยเขาให้แค่กาแฟนะ แล้วตอนแรกที่ปุ้ยบอกว่าแนะนำเลยใครอยากมาที่นี่เพราะวิวดี มันเพราะวิวเว้ย แต่ว่าถ้าให้เอาพูดแบบ real ๆก็คือว่าบริการ เออ แบบแย่มากทุกคน แต่คือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะปกติเราอยู่ลอนดอนเนาะ ลอนดอนเขา service ดีเนาะ คือเราแบบสามารถแบบว่า คือถ้าเขา service ไม่ดีอ่ะที่ลอนดอนเราบอกว่าเอา service charge ออกได้เลย แต่ที่ลอนดอนส่วนมากเขาจะบริการดีอยู่แล้วนะคะ จะเดินมาถามว่าอาหารเป็นยังไงชอบไหมคือเราอ่ะชินกับวัฒนธรรมที่นู่นไปแล้วเนาะ แต่จริงๆที่เนี่ยพอเรามาเนี่ยคือเจอ culture shock หลายอย่างมากนะคะ ทุกคน อันนี้คือเมาส์กันขำๆนะ แต่ก็แบบไม่ได้ว่าเกลียดคนประเทศเขานะ แต่แค่ว่า <laughs> เวลาเรามาเที่ยวอ่ะคือเพื่อนก็เตือนปุ้ยแล้วนะคะ ว่าคนที่มันค่อนข้างที่จะแบบ มัน rude หรือเปล่าเขาเรียกว่าrude มันแบบถ้าคนไทยมาคนไทยจะช็อกว่าแบบเฮ้ยทำไมทำนิสัยแบบนี้อย่างเมื่อวานก่อนอ่ะปุ้ยไปเลอรู้ใช่ปะแบบไปกินคาเฟ่แถวตรงข้ามอย่างเงี้ย แบบกำลังนั่งถ่ายเนี่ยเอากล้องนี้ถ่ายอยู่อ่ะมันก็เอามือมาอย่างงี้เลย ปุ้ยแบบปุ้ยลบวิดีโอนั้นไปแล้วเพราะว่าแบบไม่อยากเก็บไว้นะคะ แบบไม่อยากเห็นอะเพราะว่ามันแบบมันเสียความรู้สึกอะแล้วเนี่ยแบบอย่างเมื่อกี้มาร้านเนี้ยมันบอกว่านั่งตรงไหนก็ได้ พอเราไปนั่งตรงไหนก็ได้เราบอกเราจะ drinks อย่างเดียว มันก็บอกว่าถ้า drinks อะต้องนั่งตรงโซนเนี่ยข้างนอกริมๆอ่ะแล้วเนี่ยโต๊ะข้างหลังอะมันสั่งกับข้าวได้เว้ยคือมันจะนั่งตรงไหนก็ได้ปะแล้วแบบถามแบบพนักงานอีกคนนึงว่าขอน้ำหน่อย อีกพนักงานอีกคนนึงก็บอกว่าไม่มีน้ำพอถามพนักงานอีกคนนึงบอกว่ามีน้ำไหม tap water มันบอกว่ามี คือไม่รู้เป็นเพราะแบบเหยียดเอเชียหรืออันนี้ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ซึ่งแบบว่ามันมีหลายเหตุการณ์มากๆแต่เอาเป็นว่าแบบว่ามาเนี่ยไม่ต้องไปนอยอะไรนะ แบบไม่ต้องไปแบบไปโกรธเขาว่าเขานิสัยอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นแบบนี้เว้ยแต่ก็ถามว่าโกรธไหมก็ไม่โกรธอะช่างแม่งเพราะเราไม่แคร์ <laughs> เออฉันงงมากเลยเดี๋ยวถามเขาไหมว่าทำไมไม่มีวิปปิ้งครีมมันไม่ได้สั่งกาแฟปกติด้วยมันคาเฟ่ครีมคาเฟ่ครีมอะ yes เนี่ยนะคะทุกคนเราได้แหละ จะเมาส์อะไรนิดนึง คือที่วีนไปเมื่อกี้คือคาเฟ่ครีมอ่ะมันคือกาแฟ with milk ก็คือลาเต้บ้านเราอะแหละแต่เราก็คิดว่าคาเฟ่ครีมก็คือมากับครีมตรงตัวเลยแต่จริงไม่ใช่
ก็คือกาแฟลาเต้
แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้ถามกับเขาอะว่าแบบครีมครีมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบโชว์รูปให้เขาดูเงี้ยแม่งพูดมันเป็นชุดเป็น combo
อ๋อ that is ว้าว
เออเนี่ยแหละค่ะก็ได้แล้วนะคะ ทุกคนอ่ะเรามาแบบ mix กันนะคะ นี่เราก็จะกินอย่างนี้นะ นี่ mix อย่างนี้ ประมาณนี้เนาะ ค่ะทุกคนเราก็มาแถวแถวไหนไม่รู้เนาะแต่ว่าปุ้ยประทับใจที่ว่าเขามีแบบกิจกรรมให้เล่นเหมือนเป็นสวนเล็กๆเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบทางเดินสาธารณะแล้วดูดิ มีลายให้แบบคนวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็มีแบบให้ปีนให้เล่นนะ ดีอ่ะ นี่ก็เป็นวิวระหว่างที่เราเดินข้ามสะพานนะคะ แล้วตอนนี้เราจะไปไหนเอ่ย
ชองซีเซ่
ชองเซริเซ่อันนี้ก็พูดไม่ค่อยเป็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะทุกคน ทุกคนปุ้ยมาแวะเคมาร์ทแล้วอยากกินกิมจิกับอันนี้อาหารเกาหลีคือกินแบบเขาเรียกว่าอะไรอาหารฝรั่งมาหลายวันแล้ว ทุกคนดู มีข้าวหน้าเนื้อ มีข้าวแกงกะหรี่เธอมีข้าวหน้าเนื้อมีข้าวแกงเธอมีมาม่า มีซูชิ
เออ
มีอาหารแบบ
ยำแขกก็มี
take away เฮ้ยทุกคน
ฮอทดอกบ้านเราอะ
มันมีไก่ป๊อปแม่
ใช่
แม่ซื้อไก่ป๊อปไปเดินกินไหม Finally อันนี้เราซื้อไก่คือไก่อะไรเนี่ยแหละที่มี
ไข่เกาหลีอ่ะ
ไก่เกาหลีแล้วก็สาหร่ายนะคะ มากิน ริมถนนแบบนี้ แต่จริงๆจะบอกว่าที่ลอนดอนมันสวนมันเยอะเนาะเธอเนาะแล้วมันก็หาที่นั่งได้ง่ายกว่าที่นี่นะคะ กินแบบชิลๆเออจะบอกว่าถ้าอยากกินข้าวนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าร้านอาหารทุกร้านเปิดตอน1 ทุ่มเปิดเย็นนะคะ ซึ่งไม่ได้แบบจู่ๆอยากไปกินราเมงตอนบ่าย 3บ่าย 4ไม่ได้นะรอเปิดตอน1 ทุ่มเพราะตอนแรกเราจะไปราเมงกันเนาะเราก็จะแบบเพิ่งรู้นะว่าคนที่นี่เขาเหมือนแบบ Croissant หมดก่อนบ่ายโมงก่อนเย็นเขากินอะไรอะหลัง
นี่ขนมปังแซนด์วิชไงเป็น lunch
อ๋อเออ
แล้วก็ lunch แล้วก็ดินเนอร์
ลืมไปว่าคนที่เขาชอบกินขนมปังกันนะคะทุกคนให้ปุยอยู่นี่ปุยอยู่ไม่ได้นะ <laughs> อยากกินส้มตำตอนเช้าหรือกินต้มยำกุ้งแซ่บๆตอนเช้าไม่ได้ไม่มีต้อง Croissant เบาๆนะคะ โอเคขอกินก่อนนะคะ เราก็สั่งอันนี้มาอีกแล้วทุกคนวันนี้เราสั่งอะไรนะเป็นแบบเป็น
วานิลาแล้วก็ของเธออะไรอะ
สตรอเบอรี่ป่ะสตรอเบอรี่หรือ rose something
ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ something
แล้วของเธอ
จำไม่ได้วานิลากับ
violet อะไรสักอย่างไม่รู้นะคะเรากินแล้วแต่จะบอกว่าชอบอันนี้ที่สุดเนาะ
ใช่อันนี้ดีที่สุด
the best ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างอะไรสักอย่างซึ่งเนี่ยมันจะเป็นขายขนมก็จะเป็นร้านของแต่ละเชฟดังๆคนนั้นเลยนะอย่างอันนี้ก็คือร้านปีแอร์ที่เราสั่ง กินเมื่อกี้นะคะแบบปีแอร์เออเมใช่ไหม
เจแอมเม่
อันนี้มันก็จะเป็นแบบ เชฟดังของแต่ละร้านเลยนะเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อของแต่ละร้านนะเดี๋ยวเราจะไปกิน corn dog กันนะทุกคนเดินดูก่อนเดินดูเล่น คนคือทางห้างมีแต่ของกินนะคะทุกคนมีแบบ food hall มีของกินของข้าวของหวานมีหมดเลยขายผลไม้ทุกอย่างนะคะก็ ถ้าเรารีบเดินมานี่ก่อนนะเธอ
ใช่
เราก็อิ่มก่อนเลยไม่ต้องกินดินเนอร์แล้วนะคะจริงๆเนี่ยมันฝรั่งเศสที่ปารีสมันแบบเขาเรียกอะไรมันมีอะไรแบบซุกซ่อนอะทุกคนซุกซ่อนแบบเราไม่รู้อะ นี่ จนหน้าอ้วนแล้วเนี่ย นี่นะคะทุกคนเขาก็จะรวมเชฟดังที่ห้างนี้นะคะ นี่ ในห้างนี้แหละ และนี่นะคะที่ชอบกินมาการองของคนนี้นี่แหละ อร่อยมากๆอันนี้อยากลองไอศครีมนะคะเมื่อกี้เดินผ่าน เนี่ยทุกคนแนะนำอยากให้มาที่นี่คือแบบ นี่เดี๋ยวให้ดู ปังแบบ โอ้ my god มากแล้วนี่ มีแบบ ให้ดูนะคะให้ดู มันอลังอะทุกคนมันแบบมันน่ากินไปหมดทุกอย่างเลย โคตรน่ากินมาก แบบดูดิ เต็มไปหมดเนี่ยคือทั้งห้างนะคะทุกคนมันจะแบบเวอร์มาก เธอ
อาหารเช้าที่นี่ไหม
อยากกิน
อยากกินเธออันนั้นอร่อยมาก
อันนี้เหรอนี่เหรอ
ใช่
มันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือเป็นบาเก็ตแล้วก็มี olive แล้วก็มีชีส
What
แบบเหนียวเหนียวแบบอร่อยหมดเลย
โอเคโอเคขอชิมนะ แต่มันอร่อยใช่ไหม
อร่อยเข้ามาเลย
ทุกคนเราลองสั่งติ่มซำมาชิมนะคะ ถ้าอร่อยพรุ่งนี้ก็จะมาขุบอยู่ที่นี่เลย จะไม่ไปไหนแล้วหยอกหยอกแต่อยากมาทัวร์ร้านไอเชฟทุกร้านเนาะถ้าแบบเป็นไปได้อะแบบเชฟขนมอะไรเงี้ยว่าอร่อยไหมสมชื่อไหมซึ่งอย่างที่บอกไปมันรวม
ใช่
ทุกเชฟเลยนะคะทุกคน มาลองกัน นี่นะคะทุกคนเรามากิน
เอา corn dog เรียนนะ
corn dog
ขออ่านหน่อยมีอะไรบ้างเมนู
เมนูมีอะไรบ้างเรามากิน corn dog นะอ่ะเธอเลือกเลยเธอมีประสบการณ์กิน corn dog
มีภาษาอังกฤษไหมคะ <laughs> อันนี้ด้วยแปงโกะอะไรอะ
นี่เธออันนี้ที่เธอบอกว่าอร่อยอะ crispy potato
มี chicken แต่ข้างในจะเป็นอะไรอะ
มาแชร์กันเนาะที่เราอันที่เธอจะกินอะ
เอาอันเดียวเลยเนาะ
เธออันนี้เพิ่มฉันว่าเพิ่มเว้ยเธอมันบวกเห็นปะ
อันนี้ไงมี sausage inside butter อันนี้แหละเออ
อ่าโอเค
อันนี้brioche full mozzarella no เราจะเอา sausage กับชีสใช่ไหม
งงไปหมดแล้ว
อันนี้อะไรแป๊บนึงนะคะอ่านก่อนนะคะ
เอออ่านก่อน ทุกคนหลังจากที่เราสั่งตู้ออนไลน์เสร็จแล้วนะเราก็รอมันสั่นๆแล้วเราก็ไปรับ corn dog ของเรานะคะแดดดีมากวันนี้แบบแดดดีสุดๆเลยนะคะ
เก่งมากค่ะอ่านภาษาฝรั่งเศสหนึ่ง
คืองงว่าแบบใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่ไหมแต่เราก็ถามคนข้างๆแล้วว่ายังไงแปลว่าอะไรวะดีทุกคนได้แล้ว corn dog oh my god นะคะแต่เพื่อนแนะนำว่าให้ไปลองที่
เฮ้ยลอนดอนค่ะ
ฮะ ที่ลอนดอน
โซโฮ
บันซิกเดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะ ใหญ่มาก ลองนะ เอาล่ะ ทุกคนนี่เป็นครั้งแรกที่พูดเคยกิน corn dog ในชีวิตนะ อร่อยมากต้องลองใครมา ปารีสต้องมาที่อ่านมาอะไรไม่รู้อะ วัดจิเหรออร่อยมากแต่เดี๋ยวปุ้ยจะไปลองที่ไชน่าทาวน์นะบันซิกเดี๋ยวจะมาเทียบกันว่าที่นี่กับที่ปารีสมันต่างกันไหมแต่ว่าที่บันซิกคนเยอะมากทุกคนขอตัวไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย ค่ะเรามาร้านชื่อว่าอันเนี้ย KOKUBAN เหรอเป็นร้านราเมงที่เราเล็งมา
น่าจะใช่
2-3 วันแล้วนะคะเมนูประมาณนี้นะก็ยังไม่รู้เลยว่าที่นี่มัน เขาเรียกอะไรอะไรอร่อยนะแต่ก็ปกติจะเห็น คนยืนต่อแถวนานมากนะคะทุกคนบรรยากาศร้าน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนี่ก็จะเป็นวีแกนนะคะราเมง โชยุมิโซะ ใดๆเธอจะเอาอะไร
ดูรูปก่อนได้ไหม
ดูรูปอย่างเดียว คนคะเราสั่งแล้วเราสั่งอีบิราเมงแล้วก็โชยุราเมงนะคะอีบิก็จะแบบมีกุ้งเนาะโชยุก็เป็นหมูโชยุแล้วก็เกี๊ยวซ่านะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกันแล้วจะบอกว่าเป็นยังไง กินราเมงที่ปารีสนะคะแล้วมันไม่มี English เมนู <laughs> นี่โชว์อ่านฝรั่งเศสไปหนึ่ง
แกะภาษาฝรั่งเศส
<laughs> ว่าแบบน้ำซุปมันเหมือนกันไหมเธอ <laughs> อ่านออกคำหนึ่งมิโซะอ๋อถ้าอันเนี้ยไม่มีคำว่ามิโซะก็คือไม่ใช่มิโซะ
ฉันบอกอะไรเธออย่างฉันถามเป็นคำถามหนึ่งจำได้ปะว่าอีบิหรือไอ้นั่นเธอว่าอีบิฉันอะน้ำซุปอะไรฉันถามว่าโชยุหรือมิโซะฉันว่ามันไม่เข้าใจหรอกว่าฉันถามว่าอะไร
เธอวันนี้เดี๋ยวจะทุกคนจะมาเล่าให้เรื่องให้ฟังต่อไปเซโฟร่า คือเราสองคนไปเซฟอร่าใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนทีเนี้ย เราก็ยืนมองอยู่ว่าแบบแบรนด์ Rare Beauty อยู่ไหน สักพักมันมีคนที่อยู่บูธ Tarte ใช่ปะ
เออเป็น SA แหละเป็นมาขายเออ
เป็น SA อะ บูธ Tarte เหมือนแกก็แบบจัดบูธแกก็ต้องมาขายของใช่ปะทีนี้แกก็เดินมาแบบเออเรียกเราสองคนทีนี้คุยไปคุยมาแกมา present ว่าเนี่ยมีลิปตัวใหม่เออทีนี้อ่ะเราก็โอเคโอเคอ่ะเดินเดินไปดูสักพักนางก็มา present เหมือนนางหยิบมาสคาร่ามาจะ present เราแล้วเราถามว่าไอ้ลิปกลอสเนี่ยที่ว่าทาแล้วปากเจออะไรเงี้ยทามันแบบมัน spicy หรือเปล่ามันแบบ feel spicy on the lips ไหมแล้วทีนี้มันก็เหมือนแบบจู่ๆเขาก็ตอบว่าที่เซฟ h ร่าที่นี่ไม่มีนะ ทุกคนฉันถามว่ามันเผ็ดเผ็ดไหมแบบเธอฉันเคยทาของแม็กหรืออะไรเงี้ยเวลาทาแบบลิปกลอสให้เพื่อให้ปากเจอมันจะเผ็ดมันจะแบบยิบยับยิบยับยิบยับเออมันจะ burn ใช่มันจะอย่างเงี้ยเข้าใจปะแต่ฉันถามว่ามันแบบ spicy หรือแบบ feeling อะไรหรือเปล่ามันบอกว่า Sephora we don't have แสดงว่าที่เซฟ h ร่าเนี้ยไม่มีลิปที่ spicy นะคะทุกคน แล้วนางก็ขายมาสคาร่าฉันต่อเว้ย แล้วฉันก็ถามว่า it smashes something อะไรคือเหมือนมันเลอะไหมอะไรเงี้ย เออ แล้วนางก็บอกว่าแบบว่ามันไม่ waterproof แล้วมันก็ something else มันแบบนางก็ขายของแล้วนางก็แนะนำตัวใหม่ต่อ คือฉันรู้สึกว่าคนที่เนี่ยเขาพูดคนละเรื่องกับเรา คือเขาอยากพูดอะไรเขาจะพูดกับเรา แม้ว่าเราพูดอะไรกลับไปกับเขาก็ตาม เข้าใจปะหรือเราถามว่าแบบสมมติว่าแบบเฮ้ยห้องน้ำไปทางไหนเขาจะบอกว่าโทษทีฉันไม่ซื้อของอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
เออ
คนละเรื่อง ประสบการณ์ใหม่วะสนุกดีวะมาปารีสอย่าเครียดนะแต่คุณอย่าไปหัวร้อนใส่มันอะคือมองเป็นเรื่องตลกอะ
เดี๋ยวนะ คือแบบตอนเช้าเครียดเว้ยแบบเจอคน
วีนวีนวีน
ทายนั้นตอนกลางวันงง
เจอคนบ้า
อะไรกันเนี่ย
พรุ่งนี้เราจะเจออะไรอีกเราจะหมายถึงว่าตอนเนี้ยหลังจากเนี้ยจะเจออะไรอีก
ลองดูค่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวรอได้ราเมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพนักงานจะมาอะไรกับเราไหม ค่ะทุกคนมีอีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่งเราไปกิน corn dog มาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยระหว่างที่เรายืนกดสั่งตรงหน้าจออ่ะมันจะมีผู้หญิงคนข้างๆมันกดสั่ง แล้วมันก็เดินออกจากร้านไปเลย แล้วทีเนี้ยตอนที่นี่ไปรับ corn dog อ่ะแล้วมันจะมี corn dog อันหนึ่งก็คือน่าจะเป็นของผู้หญิงคนนั้นแหละมันเสร็จพร้อมกัน แล้วทีเนี้ยเราก็นั่งกินกันนอกร้านเว้ยแล้วทีนี้กลายเป็นว่าไอ้พนักงานมันก็เดินมาถามว่าเราอะสั่งเมนูอะไรไป เพราะว่ามันเหมือนมีอันเนี้ยกดสัญญาณเรียกแล้วมันไม่มีใครมารับ แบบว่ามันก็ถามทุกคนทางร้านเลยว่าแบบเฮ้ยของใครของใคร แล้วเราอ่ะก็บอกนางว่าน่าจะเป็นของผู้หญิงที่มาออเดอร์ยืนที่ยืนข้างๆเรานะ และเห็นนางเดินออกไปแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่านางจะกลับมารับไหม แล้วจู่ๆพนักงานก็ตอบเราว่า sorry ขอโทษด้วยโทษด้วยจริงๆแล้วนี่ก็เลยแบบ ขอโทษทำไมวะ แค่ไปบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมันสั่งแล้วมันแบบไม่มาเอาพนักงานบอก sorry นี่ก็แบบมองหน้าเพื่อนแล้วแบบโอเค sorry sorry ก็ได้วะจะรับคำขอโทษนั้นไว้แล้วกัน งงไปหมดแล้วทุกคน ทุกคนอันนี้เป็น โชยุนะคะราเมงแล้วก็นี่อีบิราเมงน่ากินมากแล้วก็เกี๊ยวซ่านะคะเลิศ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่าอร่อยไหม นี่โอ้โห my god ทุกคน ชิ้นโตๆ คนคะตอนนี้เราก็มา location ที่เราต้องมาถ่ายหอ Eiffel ตรงนี้นะคะทุกคนนี่อย่างนี้เลย เขาก็จะมาถ่ายกันนะคะเนี่ยเห็นไหมนางแบบอะไรเงี้ยเขามาถ่ายตอนที่มันเปิดไฟกระพริบนะคะทุกคนซึ่งมันจะเปิดไฟกระพริบทุกชั่วโมงเริ่มตั้งแต่3 ทุ่มนะเนี่ยค่ะทุกคนข้างหลังปุ้ยก็เป็นวิวจุดถ่ายหอ Eiffel นะคะซึ่ง เขาก็มาถ่ายกันแบบนี้นะคะแล้วก็ทุกๆ1 ชั่วโมงอ่ะเขาจะมาแบบเปิดไฟไอ้กระพริบกระพริบอ่ะทุก5 นาทีนะคะ5 นาทีภายในทุกๆ1 ชั่วโมงซึ่งเขาจะเริ่มเปิดตอน3 ทุ่มอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็หมดตอนตี 1นั่นเองนะคะทุกคนถ้าไม่อยากมีคนอะไรเงี้ยก็มาดึกๆแต่ตอนนี้ปุ้ยมาไม่ทันรอบแรกนะคะแต่ว่าทันถ่ายรอบ3 ทุ่มไปตอนทันถ่ายรอบตอน4 ทุ่มไปนะคะมันเปิดแค่5 นาทีเนาะนี่นะคะเราก็มายืนรอปุ้ยคงได้ถ่ายรอบตอน5 ทุ่มนั่นแหละทุกคนแต่ว่าไม่รู้จะทันไหมภายใน5 นาทีก็ต้องรีบถ่ายด้วยรีบถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะทั้ง vlog ทั้งในโทรศัพท์บรรยากาศดีมากทุกคนดูสิ ไว้มันดีอะอะไรอย่างนี้นะคะ ปังมากปังไม่ไหว นะคะเราก็มาถ่ายรูปตรงใต้สะพานนะคะคนน้อยมาก ซึ่งดีนะคะเพราะว่าถ้าอยากใกล้เราก็คนเยอะนู่นขึ้นสะพานไปเลย เดี๋ยวใกล้จะ5 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายที่มัน sparkling กันดีกว่านะคะ อะไร ค่ะทุกคนข้างหลังปุ้ยเขาก็เปิดไฟแล้วเห็นไหม สวยมากเลยนะคะโอ้ my god จะย่อยังไงเห็นเนี่ยเนี่ยทุกคนมันมีแบบทุกชั่วโมงมี5 นาทีนะคะ วิวเย้ Paris เย้ เราถ่ายเสร็จแล้วก็ปิดไฟนะคะถ้าอยากถ่ายต่อก็รอไปอีก1 ชั่วโมงนะคะคนแต่กลับแล้ว <laughs> คอมพิวนะคะเดี๋ยวปุ้ยโชว์ให้ดูนะคะว่ารูปที่ถ่ายกับวิดีโอที่ได้ยังไงคือเราใช้5 นาทีคุ้มมากแล้วเธอเนาะเราตั้งถ่ายคนเดียวสองแบบ2 คนคนเดียวคนแล้ว
เออถ่ายกันสุด
โอ้ผัดกันแบบ คือ5 นาทีมันมีค่ามากอะเธอจริงๆเราถ่ายเสร็จตั้งแต่2 นาทีแรกอะ
ใช่แล้วก็เอาอีก
เร็วมากแบบทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากนะคะทุกคนพูดเลย
กันพลาดค่ะ
ค่ะทุกคนบางคนเขาอยู่กลางถนนเลยนะ เพื่อที่จะถ่ายแบบให้เห็นวิวตรงกลางอะถ้าทุกคนเคยแบบดูใน Reels ใน TikTok นะ ที่แบบใส่เดรสเดินอะไรอย่างเงี้ยก็คือตรงเนี้ยแหละ แต่เพราะว่าตอนแรกปุ้ยอาจจะขึ้นมาถ่ายบนสะพานแล้วดูดิคนมันเยอะอะ เมื่อกี้วิวดีสุดแล้วก็ไม่ติดใครเลยนะคะโอ้ย complete แล้วอะทุกคนคือแบบ มันเป็นสิ่งที่แบบฉันอยากมา มันเป็นสิ่งที่ฉันแบบแม่ทริปหน้าเช่าเดรสมาใส่ <laughs> เดี๋ยวทริปหน้านะคะ จะแบบเอาเดรสเวอร์มาใส่แบบ don't care สุดมากจ้า
ใช่ค่ะ
เออ นี่เห็นไหม สุดมาก สุดจริงๆ ยอมใจเพื่อรูปนะคะทุกคน ทุกคนคะจะบอกว่าเห็นพื้นที่ปุ้ยยืนอยู่ไหม เออ คือตรงเนี้ย คือเขาบอกว่า เจ้าหญิงไดอาน่านะคะ เขาเสียชีวิตตรง ข้างล่างนี้หมายถึงว่าเกิดอุบัติเหตุ ถ้าทุกคนเคยดูข่าวนะคะ ที่ว่าเจ้าหญิงไดอาน่าเสียชีวิตยังไงก็คือ เขาเกิดอุบัติเหตุใต้ทางเขาเรียกทางลอดสะพานอะซึ่งก็เป็นที่ที่ปุ้ยยืนอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ เออ ซึ่งรู้ได้ยังไงนะคะ ซึ่งมันมีป้ายบอกชื่อตรงนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวปุ้ยถ่ายให้ดู เขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะคะ เออ ปุ้ยก็อิน <laughs> กับเรื่องนี้ เออ ชอบแบบชอบดูเรื่องประวัติศาสตร์เนาะอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นได้จากชื่อนี้ ใช่ไหม น่าจะอันนี้เนาะ เพราะว่าเขาบอกกันว่า รู้เพราะว่าชื่ออันนี้ แล้วก็เหตุเกิดอยู่ พื้นที่ใต้ตรงนี้นะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ก็หอ Eiffel ค่ะตรงนี้ปุ้ยก็มาตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอนุสรณ์ที่ เจ้าหญิงไดอาน่าเสียชีวิตนะ ก็คือเนี่ยใต้สะพานตรงนี้แหละทุกคน ใต้สะพานตรงนี้นะคะคือนู่นแล้วก็นี่ ก็ถ้าคิดว่าตั้งแต่แกเสียชีวิตก็เนี่ยค่ะ ก็มีคนไว้อาลัยแกตลอดนะคะนี่นะคะ เราก็จะเห็นว่าแบบ คนเขียนอะไรให้นะ นี่นะจะถ่ายให้ดู ก็เขาก็ไว้อาลัยกับการเสียชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่านะคะ สวยมาก เป็นเจ้าหญิงที่แบบ ผู้ชอบมาก เออ 25 ปีเสียชีวิต นี่นะ ก็เป็นอนุสรณ์ของเขานะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น อุโมงค์ที่เขาเกิดอุบัติเหตุ ประมาณนี้นะคะทุกคน